ยินดีต้อนรับสู่ Maplestory M และวันนี้เราจะมาแนะนำการทำสกิลของคลาส5ว่าต้องทำอะไรบ้าง อย่างแรกเลย สิ่งสำคัญก็คือ node stone เราสามารถหาซื้อได้ในตลาด หรือว่าจะ drop ตาม map 200 ขึ้นไปนะครับ ต่อมาเป็นการจัดการกับสกิล อย่างแรกเลยก็คือ slot skill เราสามารถปลดล็อกได้ทุกๆ 5 เลเวลต่อ 1 ช่อง และจะมีแต้มอัพสล็อตพิเศษ เพิ่มทุกๆ 1 เลเวลต่อ 1 point สามารถอัปเกรดสล็อตได้สูงสุดถึงเลเวล 5 จากนั้นเราสามารถติดตั้งสกิลที่เราต้องการใช้ได้เลยครับ ส่วนสกิลอัปเกรด ให้เราดูสกิลที่ 1 หากซ้ำกันจะไม่สามารถติดตั้งทับกันได้ครับ การอัพเลเวลให้กับสกิล เมื่อเราสร้างหรือว่าเปิดสกิลที่เหมือนกัน เราสามารถอัปเกรดให้กันได้ ส่วนสกิลอัปเกรด เมื่อเราจะอัพเลเวลให้ดูสกิลที่ 1 เป็นตัวตั้ง ต่อมาการย่อยสกิล หากเราได้สกิลที่ไม่ต้องการมา เราสามารถนำมาย่อยได้ เพื่อสะสมเศษ node และนำมาสร้างสกิลที่เราต้องการ การสร้างสกิล node สกิลจะแบ่งได้เป็น 3 ชนิดหลักๆ ก็คือ node สกิล node อัปเกรด และ node พิเศษ node พิเศษจะมีระยะเวลาทั้งหมด 7 วันนับจากวันที่เราเปิดได้ node สกิล เราจะแบ่งได้เป็นสกิล V1 สกิล V2 สกิลประจำเผ่า สกิลประจำคลาส และที่เหลือจะเป็นสกิลที่สามารถสร้างได้ทุกอาชีพ buff ที่แนะนำให้สร้าง 1 โซ่ 2 Sharp Eye 3 Hyper Body ยกเว้นอาชีพที่มีสกิลเหล่านี้อยู่แล้วไม่ต้องสร้าง ส่วน Combat Order และ Speed Infusion ถ้าหากว่าในปาร์ตี้มี Paladin หรือว่า Buccaneer ก็ไม่จำเป็นต้องสร้าง node พิเศษจะเป็นพื้นหลังสีม่วง เป็น node ชนิดเดียวที่ไม่สามารถอัพเลเวลและมีอายุการใช้งานทั้งหมด 7 วัน เป็น node boost ที่สามารถเพิ่ม damage เจาะเกราะ หรือแม้แต่ช่วยเพิ่ม EXP ในการฟาร์มให้กับตัวละคร node อัปเกรดจะเป็นพื้นหลังสีฟ้า หากเราเลือกสร้างสกิลใดสกิลนั้นจะเป็นลำดับที่ 1 ส่วนลำดับที่ 2 และ 3 จะเป็นการสุ่มจากสกิลที่เหลือ สุดท้ายการสร้าง node stone เราสามารถใช้เศษ node ทั้งหมด 35 ชิ้น เพื่อสร้าง node stone ได้ 1 ก้อน ก็จบไปแล้วกับวิธีการทำสกิลคลาส 5 ขอบคุณทุกท่านที่ดูจนจบ หากใครที่ชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่สงสัยหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลย ขอบคุณมากๆครับ